ใครที่กำลังจะ update iOS 26 ควรอัปดีหรือเปล่าหรืออัปดีไหม เป็น iOS 26 ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือฟีเจอร์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Liquid Glass นะครับ ดีไซน์ของไอคอนรูปแบบใหม่ หรือเรียกว่าโปร่งใสแล้วกัน เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ย หรือการใช้งานเนี่ย มันอาจจะดูไปเหมือนย้อนยุค อาจจะดูลำบากในส่วนของนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของพวกไอคอนต่างๆ จริงๆมีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของ widget นาฬิกาขนาดใหญ่ แล้วก็ wallpaper ภาพเคลื่อนไหวในส่วนของหน้าจอ lock screen นะครับ อัปเดตในส่วนของรูปภาพแอปนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ New CarPlay นะครับผมก็คือใครที่มีรถยนต์อยู่นะครับ เวลาเชื่อมต่อ CarPlay เนี้ย หน้าจอดีไซน์ของไอคอนต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ในส่วนของแอป CarPlay ที่ทำงานบนรถยนต์ ใครที่กำลังจะ update อยู่ต้องมีพื้นที่อย่างน้อยๆก็ 18 หรือ 19 กิกขึ้นไป 16 Pro Max เองก็เหลืออยู่ประมาณ 7 กิกอ่ะ รันมาประมาณ 1 ปีนะครับ พื้นที่ไม่พอใช้งานนะครับผม ซึ่งมันจะโหลดไฟล์อยู่ที่ประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7 กิกกว่านะครับ แต่ว่าแตกไฟล์ถ้าไปโหลดแบบบนคอม IPSW เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 10 กิกกว่านะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีพื้นที่ว่างเหลือไว้ด้วยนะครับผม แล้วเห็นทาง Apple เขาแจ้งมาว่าใครที่อัพ iOS 26 แล้วเครื่องร้อนแบตลดไว เครื่องร้อนแบตลดไว เครื่องกระตุก ก็จะเป็นอาการปกติเลยหลังจากที่เรา update iOS เรียกว่าเป็นแทบทุกครั้งเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็จะมีการทำงานพื้นหลังไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง มันก็จะเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่ามันทัชสกรีนแบบลื่นไหลเหมือนเครื่องมันลื่นขึ้นในทุกๆครั้งนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังจะอัปเดตเนี่ย ผมแนะนำให้สำรองข้อมูลไว้บนคอมพิวเตอร์ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันอัพไม่ผ่านขึ้นมา มันอาจจะทำให้รูปภาพหรือข้อมูลของเครื่องเราหายไปเลย แต่ถ้าเราอัพไว้บนเครื่องคอมพิวเตอร์เงี้ย ถ้าเราอัพไม่ผ่านนะครับ เราก็สามารถสำรอง backup กลับคืนได้ ฟีเจอร์อื่นก็จะเป็นในส่วนของความ update ในส่วนของความปลอดภัยของตัวเครื่องนะครับ อัพทุกครั้ง เครื่องลื่นรู้สึกเครื่องลื่นขึ้นประมาณ 2-3 วัน แล้วก็สิ่งที่เราจะเจอก็คือเครื่องร้อนไว แบตลดไว แล้วแต่ว่าทาง Apple เขาแจ้งมาว่าอาการพวกนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันมีการทำงานอยู่พื้นหลัง อาจจะใช้เวลาสักพักหรือสักระยะหนึ่งนะครับ มันถึงจะทำงานปกติ แต่จริงๆแล้วก็แนะนำให้ update iOS 26.3.4 ขึ้นไป พวกนี้มันจะเจอบั๊กน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเป็น iOS 26 ตัวเต็มตัวแรกเลยอ่ะ เราจะเจอบั๊กค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าใครที่รีบใช้ หรือใช้แล้วมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม ส่วนเองเนี่ยใช้เวลาเกือบ5 วันเลยนะ กว่าจะได้อัปเดตเสร็จนะครับ เพราะว่าใช้เน็ตที่ 5-6 เมกหรือ 10 เมกเองนะครับ เป็นเน็ตมือถือนะครับ อาจจะใช้เวลาโหลดนานมาก แล้วก็ กว่าจะติดตั้งได้นะครับผม ส่วนรุ่นที่รองรับ update iOS 26 นะครับ มีรุ่นอะไรบ้าง หลักๆเลยเริ่มต้นเลยก็จะเป็น iPhone SE Gen 2 ยังได้อัปเดตแล้วก็ Gen 3 นะครับ แล้วก็โอ้ยินดีกับ iPhone 11 ด้วยนะครับ ได้รองรับ update iOS 26 หลายปีมาก วิธีการอัปเดตก็ไม่ยากเลยไปที่แอปการตั้งค่า แล้วก็ไปที่ทั่วไป รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เข้าไปเปิดการอัปเดตอันเลยนะครับผม แล้วก็ back กลับคืน แล้วก็สไลด์ครั้งหนึ่งนะครับผม สไลด์ปัดลงมาครั้งหนึ่งเพื่อมัน refresh นี้สัญญาณเน็ตเราอย่างน้อยๆก็ 6 เมก 10 เมกขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยโหลดใช้เวลาโหลดกับ 5-6 วันเลย อย่างผมเองก็ใช้เวลานานมาก แต่ว่าเราต้องมีพื้นที่อย่างน้อยๆก็ 19 กิกขึ้นไปหรือ 18.99 กิกนะครับ ซึ่งมันจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม ใครที่ใช้ iPhone 64 กิกหรือรูปภาพนะครับ แนะนำให้สำรองข้อมูลก่อนทำนะครับ สำรองไว้บนคอมก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราอัปเดตไม่ผ่าน หรือมันมีปัญหามันค้าง เราก็จะได้ restore กลับคืนมานะครับผม แต่ถ้าใครที่ไม่ได้สำรองไว้ ถ้าเกิดมันอัปเดตมันค้างอ่ะ มันจะทำให้รูปภาพของเราเนี่ยหายหมดเลยนะครับ นี้ก็สำคัญเลยนะครับผม แล้วก็กดอัปเดตนะครับ แล้วก็จะใช้เวลารอค่อนข้างนานจนกว่ามันจะทำการติดตั้งจนเสร็จนะครับ จริงๆก็แนะนำให้อัปเดตช่วงกลางคืนนะ โหลดทิ้งไว้ใครที่เน็ตเร็วๆหน่อยนะครับผม